โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ในการพัฒนาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง ณ สถานศึกษาต้นแบบ ประวัติโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร เดิมชื่อโรงเรียนวัดห้วยโกมิตรปรีชา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2482 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเขาพระ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อมาเมื่อวันที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 โรงเรียนได้ประสบภัยตามธรรมชาติ อุทกภัยร้ายแรง สร้างความเสียหายแก่โรงเรียนทั้งหมด ทางราชการจึงได้ย้ายสถานที่มาก่อสร้างในเขตหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 2 หมู่ที่ 11 ตำบลเขาพระ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้พระราชทานชื่อใหม่คือ โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร ซึ่งมีความหมายว่า จุฬาภรณ์ที่อยู่แห่งปราชญ์ ปัจจุบันโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 313 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน คติพจน์โรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญโรงเรียน สิ่งแวดล้อมสวย บุคลากรดี นักเรียนมีคุณภาพ อัตลักษณ์โรงเรียน มีวินัย ใจซื่อสัตย์ เอกลักษณ์โรงเรียน วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2568 โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาเยาวชนให้มีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งพัฒนาคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ภายใต้การบริหารงานโดย นายจิรวัฒน์ ศรีแก้วนวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปรีดาชนะพล รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรัญชนา ศรีปรยะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางวาสนาทองแท้ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางพรเพ็ญสิทธิเชน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และนางชวีวรรณศรีมุก หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผลงานความภาคภูมิใจของโรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร ได้ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน ในปีพุทธศักราช 2552 โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ในปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนที่มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จระดับดีเยี่ยม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 และระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ระดับ A ประจำปีพุทธศักราช 2565 และปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีมาก ในการประกวด Best Practice ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการนิเทศการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 โรงเรียนได้รับรางวัลยอดเยี่ยม การจัดทำผลงานวิดีโอคลิปและอินโฟกราฟิก การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือ ตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ การยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 1 ดาว ประจำปีการศึกษา 2566 ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลเข้าร่วมปฏิบัติการ และคณะครูได้รับรางวัลการประกวดห้องเรียนต้นแบบ และครูต้นแบบ โครงการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกระดับประถมวัย คุณครูได้รับรางวัลชมเชย การประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คุณครูได้รับรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอการจัดประสบการณ์ระดับดีมาก โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์ของครูปฐมวัย ปีงบประมาณ 2566 คุณครูได้รับรางวัลระดับดี ในกิจกรรมการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามเกณฑ์ วPA โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก คุณครูได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการประกวดนวัตกรรมและหน่วยการเรียนรู้ ตามโครงการพัฒนาสมรรถนะเชิงนวัตกรรม โดยใช้วิจัยเป็นฐาน บูรณาการพหุปัญญา อีกทั้งคณะครูยังได้รับรางวัลครูผู้ประพฤติปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติทุกปี ด้านศักยภาพของผู้เรียน นักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนประจำอำเภอ และโรงเรียนชั้นนำในจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดใกล้เคียงได้ เช่น โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก โดยนักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้ลำดับที่ 1 2 ปีซ้อน โรงเรียนพิปูนสังครักษ์ประชาอุทิศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริต และโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น ในด้านการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชยาคาร ได้ลำดับที่ 8 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ได้ลำดับที่ 11 จาก 198 โรงเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2